ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวิดีโอต่อเนื่องเกี่ยวกับ การดูไอ้ไข่นะครับ แท้เก๊ดูกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย วันนี้เราจะมาดูนะครับรุ่นยอดฮิตนะครับ รายการยอดฮิตนะครับ ก็คือรายการไอ้ไข่รุ่นส่งรุ่นสรงน้ำเปียวสามนะครับ ห้านิ้วนะ ห้านิ้วทองโบราณผสมนะครับนี่ครับอ่าเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ด้านนอกนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ ด้านนอกจะเป็นนี้ก็คือ เรามาดูที่ ฟอนต์ตรงนี้ฟอนต์เห็นไหมครับอ่า ฟอนต์ตัวนี้นะครับ จะตรงๆนะเห็นไหมขีดสองขีดตรงๆนะครับนี่ ขีดสองขีดตรงๆนะครับนี่ครับเห็นไหมครับคมชัดทุกอย่างนะครับ คมชัดนะครับทุกอย่างอ่าทีนี้ เรามาดู ของแท้กันนะครับอันนี้ของแท้นะนี่ในรูปนะครับอันนี้คือของจริงและก็ของก็คือของแท้นะครับนี่ของแท้นะ ในรูปตรงนะครับทีนี้เรามาดูของเก๊เห็นไหมครับ ฟอนต์จะเปลี่ยนไปนะครับฟอนต์จะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับอ่าไม่เหมือนกันนะแล้วรู้สึกว่าสีเนี่ยจะเข้มนะสีจะเข้ม นะครับนี่ การ พิมพ์อะไรก็ไม่ค่อยชัดนะครับลางๆนะ อันนี้ของแกของเก๊นะครับ นี่ครับนี่ของเก๊นะครับเห็นไหม หน้าตาจมูกโด่งนะครับจมูกโด่งนะครับแล้วจะมีสีเป็นรุ้งๆนะครับ เห็นไหมขาอะไร คำว่าไอ้ไข่ก็ไม่ชัดนะครับทุกอย่างคือไม่ชัดหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ ดูง่ายนะครับดูง่ายเส้นผมไม่เป็นเส้นผมนะจุกกลมๆก็ไม่มีนะครับเห็นไหม อะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ครับ นะแขนตรงนี้รู้สึกว่า จะจะ ไม่ไม่จะไม่มีช่องนะ นะครับอ่าทีนี้มาดูฐานนะ ฐานเนี่ยจะหนานะและมวลสารอะไรก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยนี่คือของเกนะครับของปลอมนะเห็นไหมครับ มาดู นี่ครับไม่ชัดเลยนะครับคำว่าไข่นี่โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับไม่ชัดเลยเห็นไหมครับ นะยุ่งเหยิงหมดเลย โค้ดก็ไม่ชัดเห็นไหมครับโค้ดอะไรไม่รู้นะครับดูง่ายนะครับดูง่ายเนื้อทองอะไรออกมานะครับมันไม่ใช่นะครับมันต้องเป็นทองแบบว่านวลๆนะแล้วก็มีการ รมควันนะครับนี่ครับ นะ นี่ครับอะไรไม่รู้นะไก่ไม่มีลายเลยปกติไก่เนี่ยก็จะมีนะนี่ไม่มีนะครับถอนมาไม่เป๊ะนะครับนี่ครับ เก๊ดูง่ายนะเก๊ห่างนะครับ นี่ครับ ความไม่ชัดนะ นี่ครับ เนี่ยของปลอมนะครับอันนี้อันนี้ถ้าดูเนี่ยดั้งจะโด่งนะครับ ของแท้ดั้งดั้งไม่โด่งนะครับนี่ครับ นี่ ครับส่วนมวลสารเนี่ย นะ มวลสารนี่ที่เขาให้มานะครับคือถ้าเป็นของแท้เนี่ยจะมีกลิ่นบ้างกับไม่กลิ่นบ้างแล้วแต่มวลมวลสารจะโผล่มาเหนือเทียน นะครับ นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูของแท้กันนะครับ นี่ของจริง นี่ครับ นี่คือของแท้นะครับอ่าส่วนนี้กล่องนะครับกล่องบางกล่องเนี่ย ปั๊มตาวัดอยู่ที่ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับบางกล่องก็ ปั๊มตรงนี้บางกล่องก็ปั๊มหัวนี้นะครับแล้วแต่บางกล่องก็ไม่มีก็มีนะครับแต่แท้นะแท้นะก็ทุกอย่างมันผลิตไม่ได้เหมือนกันนะครับนะนี้ต้องเข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าเอออะไรก็เอ้ยตำแหน่งไม่เหมือนกันแท้หรือเปล่า เก๊หรือเปล่าอย่างเนี้ยไม่ใช่นะครับเราต้องดูนะครับ ดูความเป็นไปได้นะครับ นะเพราะโรงงานยังไงก็หรือทำมาครับมันไม่เหมือนกันทุกอย่างอยู่แล้วแต่ละองค์นะครับนี่ครับนี่ของแท้นะครับเห็นไหมครับ ดั้งดั้งจะมีไม่มากนะ นี่ นี่ครับ ของแท้นะคมนะครับคมทุกอย่างนะครับเห็นไหมไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์คมเลยนะครับ โค้ดเนี่ย โค้ดก็คมเห็นไหมครับ คมตอกได้คมมากนะครับ นี่ครับโค้ดตอกได้คมมากนะครับ นี่ครับไก่อ่ะเห็นไหมไก่จะมีลายนะฮะและสีทองนะครับจะไม่แบบว่าทองจ๋าเลยนะครับนี่ครับก็มีการลมควันนะครับ ครับส่วน เลข number เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมให้ดูเลข number เลข number ฟอนต์นี่ก็สำคัญนะครับ ถ้าฟอนต์แบบถ้าฟอนต์ไม่ใช่แบบนี้นะ ก็คือเก๊ไปเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับหนึ่งแปดศูนย์นะ หนึ่งต้องเป็นอย่างนี้แปดต้องเป็นอย่างนี้ศูนย์ต้องกลมๆอย่างนี้นะครับ นะ นี่ครับ ดูให้ดีนะฟอนต์ลองศึกษาของแท้ดูว่าฟอนต์แต่ละตัวเลขเนี่ย มีรูปร่างเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ ไม่ก็ชัดเท่าไหร่อันนี้ชัดแล้วนี่นะครับ ดูไว้ดีนะครับ นี่ครับ ดูใบหน้าตาคมนะครับดู ครับไม่ได้เวลเหมือนรุ้งเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็แสงไฟด้วยแต่ของจริงก็มีนะแบบรุ้งรุ้งไม่ใช่นะครับ มันเกิดจากการเผาไฟและไม่ และไม่ได้ลมดำนะครับ นี่ครับและแขนนี่ครับ ของแท้ต้องมีรูนะครับเห็นไหม ผมก็ไม่รู้นะบางบางอันจะมีรูหรือไม่มีรูของแท้แต่ว่าที่ผมเคยเห็นมาก็มีรูทั้งนั้นที่ผมได้รับมานะครับ ครับ นี่ครับ ก็วันนี้ก็ เรามา ดูของเค้กของแท้ก็มีประมาณเท่านี้นะหวังว่าคงจะเป็นข้อมูลดีสำหรับให้พี่ๆเนี่ยเลือกดูกันนะครับสำหรับของแท้ของเก๊ก็ให้ทุกคนเนี่ยได้รับของแท้นะครับทุกๆคนโดยให้วิดีโอนี้ช่วยคุณได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ